ผมชื่อทิว และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผม และเพื่อนๆที่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง ที่ผมไม่มีวันลืมไปทั้งชีวิต ทุกอย่างเริ่มจากวันธรรมดารา วันที่ฝนตกปรอยๆ วันที่บรรยากาศมันดูหม่นๆยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นวันศุกร์วันสุดท้ายก่อนหยุดเสาร์อาทิตย์ ผมกับเพื่อนๆ พวกมันชื่อเจมมี่ กัน ไนซ์ โอม แล้วก็ผม หาที่เล่นกันในโรงเรียนเหมือนทุกวัน แต่วันนั้นพวกเราดันไปเลือกห้องเก็บของเก่าๆหลังโรงอาหาร ที่ปกติมันปิดตายไว้ แต่มีคนลืมล็อก ห้องมันมืด กลิ่นฝุ่น กลิ่นไม้ผุโชยเข้ามาตั้งแต่ยังไม่ทันเปิดประตู พวกเราดันเข้าไปกันหมด หัวเราะคิกคักกันแบบเด็กๆ แต่เจมมี่จู่ๆก็พูดขึ้นว่า เฮ้ย เล่นผีถ้วยแก้วกันปะ ตอนแรกผมนึกว่ามันล้อเล่น แต่มันจริงจัง แล้วกันก็รีบเสริมว่า โคตรอยากลองเลยว่ะ ได้ยินมาว่าถ้ามีผีจริง ถ้วยมันจะขยับเอง ผมไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจก็รู้สึกตื่นเต้นแปลกๆ เพราะไม่เคยเล่นของแบบนี้มาก่อน พวกเราหากระดาษเปล่า เอามาเขียนตัวอักษรกถึงฮตัวเลข0ถึง9กับคำว่า ใช่ ไม่ใช่ ลาก่อน แล้วก็เอาแก้วน้ำเล็กๆ ใบหนึ่งที่เจอในห้อง มาคว่ำลงกลางกระดาษ แสงแดดแทบส่องเข้ามาไม่ถึง เราใช้แค่ไฟฉายมือถือวางไว้ตรงมุมห้องให้พอมองเห็น ทั้งหมดนั่งล้อมวงกันเงียบๆ เอานิ้วชี้แตะลงบนก้นแก้ว ใจผมเต้นแรง ไม่รู้ว่ากลัวหรือมันตื่นเต้นกันแน่ โอมเป็นคนถามคำถามแรก มีใครอยู่ที่นี่ไหม เสียงเงียบสนิท ไม่มีใครพูดอะไร จู่ๆแก้วก็ขยับช้าๆ จากที่นิ่งสนิท เลื่อนไปทางคำว่าใช่ ทุกคนอ้าปากค้าง บางคนหัวเราะกลบเกลื่อนบอกว่า เฮ้ย อย่าแกล้งดันดิ แต่ผมรู้ไม่มีใครดันแน่ๆ มือแต่ละคนเบาเหมือนวางไว้เฉยๆ กันถามต่อ คุณชื่ออะไรครับ ถ้วยนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนขยับไปที่ตัวอักษรทีละตัว ช ม ไม่ บ ก จบตรงคำว่า ไม่บอก ผมหายใจแรงกว่าเดิม บรรยากาศในห้องเหมือนเย็นลง ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดพัดลมหรือแอร์อะไรเลย ผมหันไปมองหน้าไนซ์มันเริ่มซีดๆเหมือนกัน อยู่ๆถ้วยก็เริ่มขยับเร็วขึ้น เลื่อนไปหาคำว่ารอ แล้วก็วนซ้ำอยู่ตรงนั้น เจมี่เริ่มตัวสั่น มันพูดว่า พอแล้วได้ไหม แต่ยังไม่มีใครยกมือนิ้วออกจากถ้วย ถ้วยขยับอีก ไปที่คำว่ามา แล้วก็หยุด เงียบสนิท แล้วมันก็เกิดขึ้น ถ้วยแก้วกระเด็นกระแทกพื้นแตกทันที ไม่มีใครดัน ผมมั่นใจว่าทุกคนผละมือออกพร้อมกัน ตอนที่มันดีดขึ้นมาเอง แสงไฟฉายกระพริบวูบวาบอยู่ตรงมุมห้อง เหมือนแบตจะหมด แต่เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นเบาๆ จากอีกมุมห้อง เสียงเหมือนกล่องไม้ฝืดๆ ลากไปตามพื้น ผมมองไปทางเสียงนั้น ไม่เห็นอะไรชัด แต่เห็นฝุ่นลอยขึ้นเหมือนมีคนเดินอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครกล้าขยับ มือของผมเย็นเฉียบ เหงื่อออกเต็มฝ่ามือทั้งที่อากาศเย็น โอมลุกขึ้นก่อน แล้วพูดเบาๆว่า กลับเถอะทุกคนเหมือนตกอยู่ในมนต์สะกด พากันลุกตามโดยไม่พูดอะไร ผมเป็นคนสุดท้ายที่เดินออก แต่ก่อนจะปิดประตู ผมหันไปมองในห้องอีกครั้ง แล้วก็เห็นมัน ประตูตู้ไม้ตรงมุมห้องที่ตอนเข้ามามันปิดอยู่ แต่ตอนนี้เปิดอ้าออก ผมปิดประตูห้องดังปั้ง โดยไม่กล้าหันกลับไปมองอีก แล้ววิ่งตามเพื่อนออกไปอย่างไม่คิดชีวิต ไม่มีใครพูดอะไรระหว่างทางกลับบ้าน ไม่มีคำพูดล้อเล่น ไม่มีเสียงหัวเราะ ทุกคนเหมือนรู้กันว่า พวกเราทำสิ่งที่ไม่ควรทำเข้าแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเราไม่เลิก ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครในกลุ่มที่เป็นเหมือนเดิมอีกเลย
คืนนั้นผมกลับถึงบ้านตอนเกือบ2 ทุ่ม แม่ถามว่าหน้าไปโดนอะไรมา เพราะหน้าผมซีดเหมือนคนไม่สบาย ผมไม่ตอบ ไม่ใช่เพราะไม่อยากตอบ แต่เพราะผมไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ในหัวมีแต่ภาพตอนถ้วยแก้วกระเด็นแตก เสียงลากของกล่องไม้ และตู้เก่าๆที่เปิดออกเองโดยไม่มีใครอยู่ใกล้เลยสักคน คืนนั้นผมนอนไม่หลับ เปิดไฟทั้งห้อง นอนห่มผ้าทั้งๆที่ร้อน พยายามไม่คิดถึงเรื่องที่เจอ พยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ผมรู้มันไม่ใช่ เพราะตอนตี 2กว่าๆผมได้ยินเสียง ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงสัตว์ มันเป็นเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกระแทกกับโต๊ะที่ปลายเตียง กึก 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 ช้าๆ ชัดๆ ผมนอนนิ่ง กลั้นหายใจอยู่ใต้ผ้า ไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้ว ใจผมเต้นดังจนได้ยินในหู เสียงนั้นหยุดไปสักพัก แล้วก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินรอบเตียง ฝีเท้าที่ไม่ได้มาจากใครในบ้าน เพราะบ้านผมอยู่กันแค่3คน และไม่มีใครเดินแบบนั้นในห้องผมกลางดึกแน่นอน ผมหลับไปได้ยังไงไม่รู้ ตื่นมาอีกทีตอน7 โมงเช้า แสงแดดหลอดผ้าม่านเข้ามา แต่ที่ปลายเตียงมีรอยขีดเป็นวงๆ เหมือนมีใครเอาเล็บข่วนบนไม้ เป็นรอยใหม่สดๆ ผมไม่พูดอะไรเลย แค่รีบแต่งตัวไปโรงเรียนอย่างเร็วที่สุด หัวใจผมยังไม่ทันได้พัก ก็ต้องมาเจอเรื่องหนักกว่าเดิม พอถึงโรงเรียน ผมเจอหน้าเจมี่ก่อน เธอหน้าซีด หน้าตาเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืน เธอเดินมากระซิบกับผมว่า เมื่อคืนฉันเห็นเด็กผู้หญิงยืนอยู่ตรงประตูห้อง ผมหันขวับทันที อะไรนะ เจมี่พยักหน้าช้าๆ เธอใส่ชุดนักเรียนเก่าๆ ยืนเฉยๆ ไม่พูดอะไร แล้วก็เดินหายเข้าไปในกำแพง กันก็เดินมาสมทบพอดี หน้าตาเขาก็ไม่ต่างจากพวกเรา เขาบอกว่า เมื่อคืนมีคนมาเคาะประตูห้อง3ครั้ง แต่เปิดไปแล้วไม่มีใคร พอเปิดประตูจะนอนต่อ เสียงนั้นก็ดังอีก ผมฟังแล้วขนลุก เพราะทั้ง3คนต่างเจออะไรบางอย่างในคืนเดียวกัน แล้วผมก็พูดขึ้นว่า นี่มันไม่ใช่บังเอิญแล้วว่ะ ไนซ์กับโอมก็มาสมทบ แล้วพูดว่าเมื่อคืนพวกเขานอนไม่หลับ เหมือนฝันว่าอยู่ในห้องเก็บของนั้นอีก ได้ยินเสียงเรียกเบาๆว่า มาเล่นกันอีกสิ ผมใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เราทั้งหมดนั่งเงียบ ไม่มีใครกล้าหัวเราะ ตอนพักกลางวัน เจมี่พูดเบาๆว่า เราไปขอขมาไหม แต่โอมส่ายหัวทันที เราทำผิดอะไรก็แค่เล่นสนุก แต่ผมรู้มันไม่ใช่แค่สนุกอีกแล้ว ตอนบ่ายขณะเรียนอยู่ในห้อง อยู่ๆหน้าต่างห้องเรียนก็ปิดเองทั้งแถบ แรงลมไม่มี แต่ประตูปังเสียงดังลั่น ครูยังพูดไม่ทันจบ ไฟในห้องก็ดับทั้งห้อง เด็กบางคนเริ่มร้องไห้ เพื่อนที่ไม่เกี่ยวกับผีถ้วยแก้วก็เริ่มกลัว ผมหันไปมองหน้าเพื่อนทั้งสี่คน ไม่มีใครพูด แต่เรารู้มันมาแล้ว พวกเรานั่งนิ่งในความมืดจนแสงไฟกลับมา ทุกคนมองหน้ากันเงียบๆ ครูพยายามปลอบนักเรียน แต่ในใจผมรู้ เราถูกตามแล้วจริงๆ และผมไม่รู้เลยว่า เรื่องนี้มันจะหยุดลงยังไง วันจันทร์ เรากลับมาเรียนเหมือนปกติ แต่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว พวกเราห้าคนแทบไม่พูดกัน เราไม่ได้ทะเลาะ แต่เราเหมือนรู้กันเงียบๆว่า บางอย่างมันยังตามเราอยู่ และที่สำคัญมันยังไม่จบ ช่วงบ่าย ผมได้รับข้อความในไลน์กลุ่มจากไนซ์มันแค่พิมพ์สั้นๆว่า เราต้องกลับไปที่ห้องนั้น ผมอ่านแล้วใจเต้นแรง ไม่ใช่แค่ผมที่เห็น เพราะอีกไม่กี่นาที กันก็ตอบว่า เออ กูเห็นด้วย เจมี่กับโอมไม่ตอบอะไรเลย แต่เย็นวันนั้น พวกเราก็ไปยืนหน้าห้องเก็บของหลังโรงอาหารกันครบ ประตูห้องนั้นถูกล็อกใหม่ด้วยแม่กุญแจ ทั้งๆที่วันก่อนมันแค่ปิดไว้เฉยๆ เจมี่พูดเบาๆว่า เหมือนเขารู้ว่าเรามา ผมมองเข้าไปในกระจกบานเล็กที่อยู่บนประตู และตอนนั้นเอง ผมเห็นมัน เงาคนยืนอยู่ด้านในสุดของห้อง สูงเท่าเด็กผู้หญิงมัธยม ไม่ขยับ ไม่ก้มหน้า แค่ยืนมองออกมาที่พวกเรา หัวใจผมหล่นวูบ ผมหันไปถามเพื่อนว่าเห็นไหม ไม่มีใครตอบ มีแต่เจมี่ที่เริ่มน้ำตาซึม ทิว เราทำผิดจริง ๆ ใช่ไหม ผมไม่ตอบ แต่ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายรูปผ่านกระจกนั้นไว้ทันที ภาพที่ได้ไม่มีอะไร แค่เงาดำๆ เบลอๆ เหมือนกล้องสั่น แต่ผมรู้ว่าผมเห็น พวกเราตัดสินใจไม่พังประตูเข้าไป แต่เลือกจะไปหาครูเวรแทน ขอยืมกุญแจห้องเก็บของ ครูถามว่ามาทำไม ผมโกหกไปว่า ของเพื่อนหาย อาจตกไว้ตอนช่วยยกของให้โรงอาหารวันก่อน ครูยื่นกุญแจให้ พร้อมกับพูดคำหนึ่งเบาๆ ระวังตัวด้วยละ ห้องนั้นเคยมีเรื่องมาแล้ว คำพูดนั้นติดอยู่ในหัวผมตลอดทางเดินกลับ ผมอยากถามว่าหมายความว่ายังไง แต่ครูก็เดินหายไปแล้ว เมื่อถึงหน้าห้องอีกครั้ง ผมเสียบกุญแจ หมุนช้าๆ เสียงกริ๊กของกลอนเหล็กดังขึ้นเบาๆ แล้วผมก็ผลักประตูเข้าไป กลิ่นเดิมๆยังอยู่ ฝุ่น กลิ่นไม้ผุ และอากาศเย็นแบบไม่มีเหตุผล ห้องเงียบสนิท ทุกอย่างเหมือนเดิม โต๊ะที่เราใช้เล่นผีถ้วยแก้วอยู่ที่เดิม แต่มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม ตรงกลางห้องมีกระดาษที่เราวางตัวอักษรไว้วันก่อนยังอยู่ แต่เพิ่มสิ่งหนึ่งมา เป็นรูปถ่ายเก่าๆรูปหนึ่งวางทับอยู่บนกระดาษ ไม่มีใครจำได้ว่าใครเอามาวาง รูปนั้นเป็นรูปถ่ายหมู่ในห้องเรียนเก่าๆ นักเรียนหญิง 12 คน แต่ที่ทำให้ทุกคนเงียบคือ มีคนที่ 13 ยืนหลบอยู่ตรงมุมภาพ ผมซูมดูใกล้ๆ เธอไม่ยิ้ม ใส่ชุดนักเรียนยับๆ ยืนหันหลัง ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นใคร ไนซ์หยิบกระดาษขึ้นมาดู ด้านหลังมีลายมือหวัดๆเขียนไว้ว่า ใครเรียกต้องรับผิดชอบ ผมหายใจไม่ทั่วท้อง จู่ๆ ลมแรงพัดประตูห้องปิด ปั้งใส่หลังพวกเรา แล้วทุกคนก็เงียบ ไฟในห้องกระพริบ แล้วดับไปชั่วครู่ ผมไม่รู้ว่าใครร้องไห้ก่อน แต่เสียงสะอื้นดังขึ้นจากเจมี่ เธอพูดว่า เราขอโทษ เราขอโทษจริงๆ ผมเองเริ่มสั่น เหมือนอากาศในห้องนี้มันอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ แต่ละคนเหมือนหายใจไม่ออก กันเอามือกุมหัวแน่น แล้วพูดว่า เธออยู่ในหัวกู เธออยู่ในหัวกู ผมตะโกนให้ทุกคนออกมา แต่ประตูเปิดไม่ออก เหมือนมีคนล็อกจากข้างนอก ผมหันไปมองรอบห้อง แล้วผมเห็นอีกครั้ง ตู้เก่าไม้ฝาเดิมๆ ที่เราจำได้ดีวันนั้น คราวนี้มันเปิดอยู่แล้ว และภายในตู้มีรองเท้านักเรียนหญิงคู่หนึ่งวางอยู่ ใหม่ สะอาด ไม่เข้ากับสภาพรอบข้างเลยสักนิด และตรงข้ามรองเท้ามีแก้วน้ำใบเดิมที่แตกไปแล้ว วางอยู่ ไม่มีรอยร้าวแม้แต่นิดเดียว ผมรู้เลยว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆอีกแล้ว และสิ่งที่เราไปเรียกไม่ได้ต้องการคำขอโทษ แต่มันต้องการบางอย่างที่มากกว่านั้น
หลังจากวันที่เรากลับไปที่ห้องเก็บของ พวกเราทุกคนแทบไม่พูดอะไรอีกเลย เราเดินกลับบ้านใครบ้านมัน เหมือนใจแต่ละคนหนักจนพูดอะไรไม่ออก ผมเองก็กลับมานั่งเงียบในห้อง หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ รูปถ่ายใบนั้นกับคำว่า ใครเรียกต้องรับผิดชอบ มันวนเวียนอยู่ในหัวผมทั้งคืน และแล้ววันรุ่งขึ้น ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากเจมี่แต่เช้า เสียงเธอแทบไม่เป็นคำ เธอบอกว่า โอมหายไป เมื่อคืนนอนบ้านคนเดียว พ่อแม่ไปต่างจังหวัด แต่เช้ามาห้องเปิดไฟทิ้งไว้ โทรศัพท์โอมยังอยู่ รองเท้าอยู่ แต่ตัวคนหายไป ผมวางสายรีบไปบ้านโอมทันที บ้านเขาอยู่ซอยถัดจากบ้านผม ขึ้นไปถึงชั้นสอง ห้องนอนเปิดอยู่ บรรยากาศข้างในเหมือนเมื่อคืน ไม่มีใครออกไปไหนเลย ทุกอย่างยังอยู่ครบ แต่ที่ผิดปกติคือ กระจกบานหนึ่งที่อยู่หัวเตียง มันมีรอยนิ้วมือหลายรอย แม่ของโอมมาถึงในอีกครู่ถัดมา ร้องไห้จนพูดอะไรแทบไม่ได้ เพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อคืนไม่มีเสียงอะไรผิดปกติ ไม่มีคนแปลกหน้า ไม่มีรอยงัดแงะ ไม่มีอะไรที่บอกได้ว่า โอมไปไหน พวกเราทั้งสี่คนที่เหลือไปนั่งที่โต๊ะโรงอาหาร สถานที่เดิมที่เคยหัวเราะ ตอนนี้เหลือแต่ความเงียบกับสีหน้าไร้เสียงหัวใจ ไนซ์พูดเบาๆว่า มันเอาโอมไปแล้วใช่ไหม เจมี่นั่งกุมมือแน่น ส่วนกันเอาแต่หลบตา ผมเองก็ไม่รู้จะตอบยังไง มันอึดอัดจนไม่มีคำไหนจะอธิบายได้เลย หรือเราต้องพาใครไปแทน กันพูดเบาๆแบบไม่ได้คิด แต่พอทุกคนหันไปมองหน้าเขา เขาก็เงียบไปทันที เจมี่ส่ายหัวแรงๆ น้ำตาไหลไม่หยุด เราไม่ได้เล่นเกม เราทำเรื่องบ้าอะไรลงไปก็ไม่รู้ พวกเราคิดจะไปแจ้งตำรวจ แต่พูดยังไงดีล่ะ ว่าเพื่อนโดนผีเอาไป ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเชื่อ ผมเลยกลับมาห้อง หยิบภาพถ่ายใบนั้นขึ้นมาดูอีกครั้ง คราวนี้ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ในรูปนั้น คนที่ยืนอยู่มุมภาพ ขยับหน้ามามองกล้อง ผมมั่นใจ เพราะเมื่อวานเธอหันหลัง แต่วันนี้เธอหันหน้ามามอง ตรงเข้าตา เหมือนรู้ว่าผมกำลังมองอยู่ และที่น่ากลัวยิ่งกว่า ในรูปมีเด็กผู้ชายเพิ่มมาอีกคน ยืนข้างๆเธอ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใคร หน้าเขาชัดเจน คือโอม ยืนอยู่ในนั้น สีหน้าไร้อารมณ์ ตาจ้องนิ่ง เหมือนเขากลายเป็นหนึ่งในนั้นแล้ว ผมวางรูปลงแทบไม่ทัน มือสั่นจนควบคุมไม่อยู่ มันไม่ได้แค่หลอก มันเอาคนไปอยู่กับมันจริง ๆ ผมพูดกับตัวเองเบาๆ และผมก็แน่ใจว่าเรื่องอียังไม่จบ และคนต่อไปอาจเป็นหนึ่งในพวกเราอีกครั้ง
วันรุ่งขึ้นไม่มีใครมาโรงเรียน กันโทรมาบอกว่าแม่ไม่ให้มา เจมี่บอกว่าเธอเริ่มได้ยินเสียงคนเดินในบ้านตอนกลางคืน ส่วนไนซ์หายไปเลย โทรไปไม่รับ ผมเลยเป็นคนเดียวที่ยังกลับมาเหยียบโรงเรียน ทั้งๆที่ใจไม่อยากมาสักนิด ผมนั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะโรงอาหาร ตรงจุดที่พวกเราเคยเล่นผีถ้วยแก้ว บรรยากาศมันแปลกๆ ผมหยิบมือถือขึ้นมาดูไลน์กลุ่มยังคงเงียบ ผมเลยตัดสินใจเดินไปที่อาคารเก่า ตึกเรียนไม้สองชั้นที่อยู่ท้ายสุดของโรงเรียน ตึกที่ครูมักเตือนว่าอย่าเข้าไปเล่น แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเพื่อนผม ผมเดินขึ้นบันไดไม้ช้าๆ เหมือนอีแอดอาร์ตถูกก้าว ผมรู้ว่าชั้นสองเคยเป็นห้องพักครูเก่า มีแฟ้มเก็บเอกสารนักเรียนยุคก่อน ผมตั้งใจจะหาข้อมูลของเด็กในรูป เด็กผู้หญิงที่อยู่มุมภาพนั้น เธอคือใคร
เปิดแฟ้มแรกเป็นรายชื่อนักเรียนสมัย 20 ปีก่อน ชื่อที่ผมไม่รู้จักเรียงกันยาวเหยียด แต่แล้วผมก็หยุดที่ชื่อหนึ่ง จิตราบำรุงไทย ข้างชื่อมีคำว่าเสียชีวิต เขียนด้วยปากกาสีแดง ข้างล่างระบุว่ากระโดดตึกโรงเรียนเสียชีวิต ปี 2548 หัวใจผมเต้นแรงขึ้น ผมจำได้ว่าช่วงหนึ่งของภาพถ่ายนั้น อาคารที่เห็นด้านหลัง คืออาคารเดียวกับที่ผมยืนอยู่นี่แหละ ผมหยิบมือถือขึ้นมา เปิดภาพถ่าย ขยายใบหน้าของเด็กผู้หญิงที่อยู่มุมรูป แล้วผมก็แน่ใจ มันคือเธอ จิตรา เธอตายที่นี่ แต่ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีการรำลึก ไม่มีใครบอกอะไรนักเรียนรุ่นใหม่ ผมเดินออกจากห้องกำลังจะลงบันได แต่เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆ จากห้องเรียนชั้นล่าง มันเป็นเสียงขีดกระดานดำ เสียงแหลมๆลากยาว ผมไม่อยากลงไปดู แต่ขากลับไม่มีทางอื่น ผมจึงค่อยๆเดินลงไปช้าๆ มือเย็น ใจเต้น ทุกก้าวรู้สึกเหมือนจะทรุดลง หน้าห้องเรียน ประตูเปิดอยู่ ไม่มีใคร แต่ที่กระดานดำมีลายมือหวัดๆเขียนไว้ว่า ใครเรียกต้องอยู่ด้วยกัน ผมถอยหลังชนกับโต๊ะไม้ด้านหลัง จังหวะนั้นหน้าต่างห้องเปิดเอง ลมแรงพัดกระดาษปลิวว่อน ในหมู่กระดาษเหล่านั้น มีใบหนึ่งปลิวมาติดที่ขาผม ผมก้มดู มันเป็นใบรายชื่อนักเรียน ปี 2548 ห้องม3/4 และในนั้นผมเห็นชื่อของจิตราอีกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้ผมหายใจไม่ออกคือ ข้างชื่อต่อต่อมามีรอยขีดฆ่าทับหลายชื่อ และชื่อสุดท้ายที่เพิ่งถูกขีดด้วยหมึกสดๆ คือชื่อของโอม ผมเงยหน้าขึ้น แล้วก็เห็นภาพสะท้อนจากกระจกที่อยู่ปลายห้อง ด้านหลังผมมีเงาของเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ใส่ชุดนักเรียน หน้าซีด และในมือเธอถือกระดาษแผ่นหนึ่ง ผมวิ่งออกจากห้องทันที ไม่หันกลับไปมองอีก หัวใจเต้นจนแน่นหน้าอก ผมกลับบ้านแล้วส่งข้อความไปหาเจมี่ว่า เจอชื่อเธอแล้ว ชื่อเด็กคนนั้นชื่อจิตรา เธอตายที่โรงเรียนนี้ และเธอยังอยู่ที่นี่
คืนวันนั้น ผมนอนไม่หลับ มือยังกำกระดาษแผ่นนั้นไว้แน่น รายชื่อของเด็กห้องม3/4 ปี 2548 ชื่อของจิตราอยู่ต้นๆ และชื่อของโอม ถูกเขียนเพิ่มเข้าไปล่าสุด ใช้ปากกาสีเดียวกันกับที่มีข้อความบนกระดานดำ ใครเรียกต้องอยู่ด้วยกัน ผมนั่งทบทวน เราไปเล่นผีถ้วยแก้วกันเพราะความคึกคะนอง ไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งที่เรากำลังเรียก มันจะตอบกลับมาจริงๆ และที่น่ากลัวกว่าคือ มันไม่ได้มาเพียงแค่หลอก แต่มันจะพาเราไปอยู่ด้วย ผมรีบพิมพ์ข้อความส่งเข้ากลุ่มไลน์บอกให้ทุกคนมาเจอกันที่บ้านผมคืนนี้ พวกเขาทยอยมากันช้าๆ ทีละคน ขาดแค่ไนซ์คนเดียว โทรหาเท่าไหร่ก็ไม่รับ ผมใจไม่ดี แต่เราจำเป็นต้องเริ่ม ผมเอากระดาษแผ่นนั้นวางกลางโต๊ะ ทุกคนเงียบ กันเอื้อมมาดู แล้วสีหน้าก็เปลี่ยนทันที
มึงจะบอกว่านี่คือรายชื่อคนที่มันจะเอาไป ผมพยักหน้า จิตราเป็นคนแรก แล้วดูชื่อที่โดนขีดฆ่า พวกนี้ตายหมด ทุกคนในรุ่นนั้นไม่มีใครรอด เจมี่เบิกตากว้าง แล้วเราล่ะ มีชื่อเราไหม ผมค่อยๆ พลิกกระดาษไปด้านหลัง ที่นั่นมีลายมือหมายเขียนเพิ่มอีก5ชื่อ ด้วยปากกาหมึกสีเดียวกัน ชื่อแรกคือทีวัฒน์มันคือตัวผม ถัดมาคือเจมิกา กัน โอม และไนซ์ เจมี่แทบเป็นลม เธอทรุดลงกับพื้นทันที ส่วนการลุกขึ้น เดินวนไปวนมา นี่มันอะไรกันแน่วะ มันเล่นอะไรกับพวกเราอยู่ ผมพยายามตั้งสติ ผมหยิบรูปถ่ายขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เด็กหญิงในภาพ ยิ้ม มันไม่ใช่รอยยิ้มปกติ แต่มันคือรอยยิ้มที่รู้ว่า เธอจะได้ทุกคนไปอยู่ด้วยกัน เจมี่ลุกขึ้น น้ำตาเต็มแก้ม เราต้องทำอะไรสักอย่าง ถ้าเราปล่อยไว้ พรุ่งนี้อาจไม่ใช่แค่โอม อาจเป็นไนซ์หรือไม่ก็พวกเราเอง ทันใดนั้น โทรศัพท์ของผมดังขึ้น เป็นเบอร์ของไนซ์ผมรีบกดรับทันที ไนซ์อยู่ไหน แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆ ตามด้วยเสียงคล้ายๆการขีดเขียนลงบนกระดาษ แล้วสายก็ตัดไป ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้ง มีรูปถูกส่งมา เป็นรูปโต๊ะไม้ในห้องเรียนเก่า และบนโต๊ะนั้นมีชื่อหนึ่งถูกเขียนไว้ด้วยเลือด ไนซ์ ทุกอย่างก็เหมือนหยุดนิ่ง ผมกันและเจมี่นั่งเงียบในห้องผมจนตี 2ไม่มีใครกล้ากลับบ้าน ไม่มีใครกล้านอน เรานั่งมองโทรศัพท์ มองภาพถ่าย มองรายชื่อในกระดาษ ที่ตอนนี้มีชื่อของไนซ์ถูกขีดฆ่าแล้ว การเอามือกุมหัวพึมพำว่า เหลือเราสามคน มันจะเอาใครต่อ ไม่มีใครตอบ ผมไม่กลัวตาย แต่กลัวที่จะหายไป เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ไม่มีใครจำได้ เหมือนเพื่อนผม โอม ไนซ์ทั้งสองคนหายไปจากโลกนี้เหมือนละลายในอากาศ ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีแม้แต่รอยเท้า เจมี่ลุกขึ้น หยิบรูปถ่ายใบนั้นขึ้นมา แล้วพูดว่า เราต้องเผามัน กันรีบลุกตาม แล้วกระดาษรายชื่อนั่นด้วย เราต้องหยุดมันตรงนี้ ผมหยุดพวกเขาไว้ เธออยากให้เราทำแบบนั้นจริงๆหรอ เจมี่ชะงัก หรือเราแค่ทำให้มันโกรธกว่าเดิม ทุกคนเงียบ แล้วผมก็พูดต่อ เราต้องกลับไปที่เดิม ห้องเก็บของ แล้วถามมันตรงๆ ว่าต้องการอะไร ตอนตี 3พวกเราสามคนกลับไปที่โรงเรียน แอบปีนเข้าทางด้านหลังอาคาร ผ่านลานว่างที่มีเพียงเสียงลม ไม่มีใครพูดอะไร
ต่างคนต่างหอบหายใจเบาๆ เหงื่อออกทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ เมื่อเปิดประตูห้องเก็บของ ทุกอย่างในนั้นยังคงเหมือนเดิม ยกเว้นตรงกลางห้องที่มีโต๊ะหนึ่งตัว บนโต๊ะมีผ้าขาวคลุมไว้ เราเดินเข้าไปช้าๆ และเมื่อผมดึงผ้าออก ถ้วยแก้ววางอยู่บนกระดานกระดาษอีกครั้ง ตัวอักษร ใช่ ไม่ เขียนไว้ชัดเจน พร้อมอักษรกอถึงหอ รอบวง เหมือนวันที่เราล้อเล่นกันวันนั้น แต่ครั้งนี้ไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครขำ ผมหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนคำถาม เธอคือจิตราใช่ไหม ถ้วยแก้วเริ่มขยับเองช้าๆ เลื่อนไปที่คำว่าใช่ เจมี่ร้องไห้ออกมา กันก้าวถอยหลัง ส่วนผมใจเต้นแทบทะลุอก ผมเขียนคำถามต่อ เธอต้องการอะไรจากพวกเรา ถ้วยแก้วนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วเริ่มเลื่อนช้าๆ พวกเรามองตามตัวอักษรที่มันขยับผ่าน ผมจดคำทีละตัว ทีละพยางค์จนได้คำตอบที่ไม่คาดคิดเลยแม้แต่นิด อยากให้จำว่าฉันเคยมีตัวตน ผมชะงัก กันอึ้ง เจมี่เอามือปิดปากแน่น ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครกล้าทำเสียง ผมนั่งนิ่ง แล้วพูดช้าๆกับอากาศตรงหน้า เราขอโทษที่ทำเหมือนเธอไม่เคยมีอยู่จริง ขอโทษที่ล้อเล่นกับสิ่งที่เธอฝากไว้ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเธอคือใคร และเราจะไม่ลืมเธออีก ไฟในห้องกระพริบหนึ่งครั้ง ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน แล้วถ้วยแก้วขยับอีกครั้ง คราวนี้ ช้าๆ และสุดท้ายมันเลื่อนไปที่ตัวอักษร ลาก่อน
หลังจากถ้วยแก้วเลื่อนไปที่คำว่าลาก่อน ห้องทั้งห้องก็เงียบสนิท ผมมองหน้าเจมี่กับกัน เราสามคนยังหายใจอยู่ ยังอยู่ตรงนี้ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีภาพหลอน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเรากลับมาเรียนเหมือนเดิม ทุกอย่างดูปกติจนน่าประหลาด ไม่มีใครพูดถึงโอม ไม่มีใครพูดถึงไนซ์ไม่มีแม้แต่ครูคนไหน เอ่ยถึงเด็กที่หายไป เหมือนพวกเขาไม่เคยมีอยู่จริง ผมเดินผ่านโต๊ะประจำของโอมในห้องเรียน มันว่างเปล่า เหมือนทั้งโรงเรียนนี้ถูกปิดบังด้วยม่านบางๆ ที่ทำให้คนลืม ยกเว้นแค่พวกเราสามคนที่จำได้ทุกอย่าง หลังเลิกเรียนวันนั้น ผมชวนกันกับเจมี่ไปที่วัดข้างโรงเรียน เรานำกระดาษรายชื่อนั้น พร้อมกับภาพถ่ายที่เริ่มซีดจาง ไปเผา พร้อมจุดธูปขอขมา ผมยืนมองเปลวไฟที่กลืนกระดาษช้าๆ และพูดเบาๆว่า เราจะจำเธอไว้ จิตรา
ต่อให้คนอื่นลืม เราจำไม่ลืม เพราะเธอก็เคยเป็นเด็กมัธยมธรรมดาคนหนึ่ง ที่แค่ไม่มีใครฟังเวลาร้องขอความช่วยเหลือ ทุกอย่างดูจะจบแล้ว แต่เพื่อนของเรายังไม่กลับมา พวกเราคิดว่าบางทีมันอาจสายเกินไปแล้วที่จะกลับมา เหลือแค่เราสามคนที่ยังอยู่ คืนวันนั้น ผมเข้านอนเร็วกว่าปกติ ทุกอย่างเงียบสงบ ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีเสียงขีดกระดาน ไม่มีเงาในกระจก จนกระทั่ง ตอนตี 2 มีเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นข้อความจากเบอร์ที่ไม่มีชื่อ ผมเปิดดู มันเป็นข้อความสั้นๆ จำฉันไว้ด้วยนะ อย่าลืมอีกละ จ๋า ผมแน่นนิ่ง หน้าจอเปลี่ยนเป็นภาพถ่ายห้องเรียนของพวกเรา ที่มุมขวาล่าง มีเด็กผู้หญิงยืนอยู่คนเดียว ยิ้มให้กล้อง ใส่ชุดนักเรียนเหมือนเดิม หน้าเธอซีด แต่รอยยิ้มนั้นยังเหมือนเดิม วันต่อมา ผมไปโรงเรียนตามปกติ แต่เมื่อเดินเข้าไปในห้องเรียน ผมก็ต้องชะงัก โต๊ะของโอมมีเด็กผู้ชายนั่งอยู่ และไม่มีใครในห้องมองว่าเขาแปลกหน้า พวกเขาเรียกชื่อเขาว่าต้น เหมือนเขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว ผมหันไปมองเจมี่ เธอเหมือนจะรับรู้สิ่งเดียวกัน ผมกระซิบถามเบาๆ ต้นคือใคร เจมี่ตอบกลับเสียงแผ่ว เราจำไม่ได้แล้ว หรือเปล่า ผมเงียบ และในใจมันเย็นวูบ เหมือนความทรงจำบางอย่างกำลังถูกลบออกไปช้าๆ อย่างเป็นระบบ เหมือนกับว่าการที่เรารอดมาได้นั้น ต้องแลกกับบางอย่าง และแล้วเสียงกระดิ่งเริ่มต้นคาบเรียนก็ดังขึ้น ผมนั่งลง มองดูเพื่อนในห้องทีละคน และเริ่มถามตัวเอง เราจำได้ทั้งหมดจริงๆ หรือเราแค่คิดว่าเราจำได้